สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาเปิดถุง ต้น เปอร์เลสเกียที่เราเอาไม้เมล็ดมากราฟนะคะ ว่าเราจะมาดูว่า เขารอดกี่ต้นนะคะ ติดกี่ต้นนะคะ เดี๋ยวขอเปิดถุงก่อนนะคะ นี่นะคะ จะเป็น เปอร์เลสเกียที่เราเอามากราฟนะคะ ติดอยู่แค่สามต้นนะคะ ต้นนี้ยิมโนติดไหมเนี่ย ยิมโน เหมือนเขาจะติด ยิมโนเขาติดไหมเนี่ย เหมือนจะติดนะคะ แต่ไม่รู้ว่า ติดดีหรือเปล่า จะรอดไหมนะคะ ส่วนต้นนี้จะเป็น รีบูเทีย รีบูเทียไม่ติดนะคะ จะมีอ่าเรนโบว์นะคะ เรนโบว์ติดอยู่สองต้น ต้นนี้กับต้นนี้นะคะ สองต้นนี้ไม่ติด เขาติดแต่เขาฝ่อไปเนาะ มันจะมีอยู่ที่ เขาเริ่มเริ่มจะใสๆอ่ะ เริ่มเน่าแล้วก็เอามากราฟ อาจจะเป็นเพราะว่าอย่างนั้นด้วยนะคะ เขาก็เลยไม่ติดนะคะ หรือว่าบางทีเขาติดเขาก็อาจจะฝ่อได้นะคะ เขาอาจจะฝ่อไปนะคะ ทีนี้ ไอ้ต้นที่ติดเนี่ย เราก็มาดึงเอา ยอด ที่เขางอกออกมาเนี่ยทิ้งไปนะคะ เขาจะได้ไม่แย่งอาหารกับ ต้นที่เรากราฟติดนะคะ หัวไม้ที่ไม้เมล็ดที่เราเอามากราฟนะคะ ก็จะใช้ใบมีดเฉือนเอาก็ได้นะคะ หรือว่าจะเด็ดเอาก็ได้เนาะ ยิมโนต้นนี้เนี่ย โอ้ ดึงออกเลย ดูสิ เขาไม่ติดนะคะ ยิมโนเขาไม่ติด คือผิวเขาประกบกันแหละ แต่คือ เขาไม่ติดนะคะ ประกบกันแต่ว่าเหมือนกับว่าเขาไม่ เขาไม่เชื่อมกันอะ เออ ไม่รู้จะอธิบายยังไงนะ โอเคค่ะ ชุดที่เรากราฟนี้ห้าต้นนะคะ ติดอยู่แค่สองต้นนะคะ เดี๋ยวยังไงเรา เราก็มาตามดูการเจริญเติบโตของเขาต่อไปว่าเขาจะโตช้าโตไวยังไงนะคะ เป็นแรนโบว์สองต้นที่ติดนะคะ สำหรับสี่ต้นนี้เดี๋ยวต้องดูก่อนว่าสามารถกราฟได้ไหม ถ้าไม่ได้เดี๋ยวเราอาจจะถอนเขาไป ไปปลูก เพื่อที่จะให้เขาแตกยอดใหม่นะคะ โอเคค่ะ วันนี้เราเจอกันแค่นี้ก่อน เดี๋ยวมาทำ เรา เราจะมาทำคลิปเกี่ยวกับการเจริญเติบโตของ หัวไม้สองหัวนี้ที่เรากราฟไว้นะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ